แก้มกี้ youtuber ดังตอบแล้ว หายไปไหนมาเล่ามรสุมชีวิตเซอร์ไพรส์ตอนนี้คลอดลูกแล้ว พร้อมพูดถึงประเด็นห่างแฟนหนุ่ม รูบี้ แก้มกี้หรือแก้มกชวรรณสัจจาบิวตี้บล็อกเกอร์คนดังเจ้าของช่อง YouTube แก้มจิคเนลมีผู้ติดตามกว่า 1.14 ล้านคนได้ออกมาเปิดใจครั้งแรก หลังหายไปนานเกือบ 10 เดือนหลังออกมาเปิดเผยว่าได้ถอยห่างเพื่อปรับจูนความสัมพันธ์กับรูบี้แฟนหนุ่มอดีตตำรวจที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 10 ปี หลังจากนั้นก็มีประเด็นเรื่องฟอกเงินเกิดขึ้น โดยเจ้าตัวเปิดเผยว่าแก้มไม่ได้ฟอกเงิน ตามที่เป็นข่าวเงินทุกบาททุกสตางค์ได้จากน้ำพักน้ำแรงทั้งหมดเงินทั้งหมด มาจากแก้ม 100%พูดได้เต็มปากก่อนที่จะเปิดบริษัทแก้มทำ YouTuber beauty blogger เป็น influ ตอนนั้น rate รายได้ต่อคลิปอยู่ที่ประมาณ 30 0 0 0 1 0 0 0 0 0 บาท รายได้แก้มมาเยอะมาก จนสรรพากรเรียกเข้าไปพบเพราะมีรายได้สูงเราขยันมากทำงานหนักมาก เพราะอยากปลดหนี้มาก ตอนแรกทำคนเดียวทั้งหมด หลังเปิดแบรนด์โจวีน่ายอดขายสูงขึ้นทุกปีปีถัดมา 100 ล้านถัดมา 124 ล้านปีล่าสุด 180 ล้าน บริษัทจ่ายภาษีตรงทุกปี ปีที่แล้วจ่ายไปเกือบ 10 ล้านเช็คได้หมดทุกอย่างเป็นความจริงมี audit เข้ามาตรวจสอบตลอด ประเด็นรูบี้แก้มไม่เคยปิดว่ารูบี้เป็นตำรวจรูบี้เป็นตำรวจได้ เพราะมีโควต้านักกีฬารักบี้ไม่เคยสนับสนุนให้เขาเป็นตำรวจ เพราะมุมมองของแก้มมันแย้งกับอาชีพที่แก้มทำถ้าเขาเป็นตำรวจ เขาจะไม่มีเวลาให้เราเลยเราทะเลาะกันบ่อยมากแล้ว เขาก็ลาออกจากตำรวจแก้มก็เลยลบรูปเขาออกเพราะไม่อยากให้คนเข้าใจผิดว่าเขายังเป็นตำรวจอยู่ทำไมไม่ออกมาชี้แจงตั้งนานแล้วทำไมไม่ออกมาพูดเรื่องมันเกิดขึ้นเดือนกุมภาพันธ์ตอนนั้นท้องแล้วประมาณ1 เดือนกว่าแล้ว ก็มันเป็นการท้องที่เราไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้คิดจะท้องเลย ตอนนั้นที่ทำคลิปออกมาว่าห่างกันกับรูบี้เราทะเลาะกันหนักมาเราห่างกันจริงๆเขาก็รู้ว่าท้องแต่เขาไม่มีความพร้อมที่จะเป็นพ่อเลยติดเพื่อนปาร์ตี้เขาทำชีวิตเหมือนเดิม ตอนนั้นตัดสินใจที่จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเราใช้ชีวิตแบบที่สร้างทุกอย่างด้วยตัวเองมาตลอดกับเรื่องแค่นี้เราไม่ง้ออยู่แล้ววันแรกที่ไปฝากครรภ์แก้มไปกับเพื่อนพ่อเด็กไม่ได้ไปแล้วช่วงนั้นไม่รู้เลยว่าจะออกมาพูดเรื่องไหนก่อนแม้กระทั่งความรู้สึกที่กำลังจะเป็นแม่เรารับความรู้สึกนั้นยังไม่ได้เลยมันยากที่เราจะรับความรู้สึกที่กำลังจะเป็นแม่เลยตัดสินใจห่างกันก่อนเรารับไม่ได้นะที่ไม่มีความเป็นพ่อเวลาเราท้องกายภาพมันบังคับให้เราต้องงอเป็นแม่แต่พ่อเขายังใช้ชีวิตเหมือนเดิมแก้มไม่เอาจริงๆมันควรจะต้องมีความรับผิดชอบกว่านี้ควรจะรู้หน้าที่ตัวเองแล้วก็มีประเด็นข่าวขึ้นมาอีกทุกอย่างมันเข้ามาพร้อมกันทุกคนรู้ไหมว่ามันยากมากตรงนี้แก้มไปหาหมอไปฝากท้องหมอบอกว่าถุงตั้งครรภ์ของแก้มติดขอบมดลูกมากเกินเขาห่วงว่าเราจะท้องนอกมดลูกมากตอนนั้นไม่รู้เลยว่าจะต้องรู้สึกอะไรเราพูดตรงๆว่าเรากลัวว่าจะเข้มแข็งงอไม่พอจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกแล้วเราเครียดมากๆเราจะเสียใจตลอดชีวิตไหมเราคงไม่ให้อภัยตัวเองต่อนอนะนอแก้มก็เลยตัดสินใจโฟกัสลูกก่อนข่าวไว้ก่อนงานไว้ก่อนรูบี้ก็เอาไว้ก่อนขอออกมาอยู่คนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวไม่เสพสื่อเลยไม่อ่านคอมเมนต์เราบอกตรงๆว่ามันไม่ไหวถ้าใครไม่อยู่จุดที่ลูกเสี่ยงจะไม่มีใคร เข้าใจได้จริงๆว่ามันหนักแค่ไหนมันมี detail เยอะมากอยากเล่าอยากโพสต์อยากได้กำลังใจมากนะตอนนั้นแต่ว่า เราไม่รู้ว่า เราจะออกมายังไงไม่รู้ว่า เราท้องจะเป็นข้ออ้างไหมจะหาว่ามาเรียกคะแนนสงสารหรือเปล่าเราจะมีชีวิตต่อได้ไหมในแบบที่เราไม่ได้ผิดอะไรวันนี้แก้มแค่อยากจะมาพูดวันนี้แก้มพร้อมแล้วอยากจะมาบอกทุกคนว่าความจริงคืออะไรที่ผ่านมาทั้งหมดคือแก้มรู้สึกว่าความจริงมันไม่สามารถชนะทุกอย่างได้ตอนนี้ไม่รู้ว่าเราสู้กับอะไรอยู่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรคืออยากให้ย้อนกลับไปดูสิ่งที่แก้มทำตัวตนที่แก้มเป็นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะออกมาพูดโซเชียลมีเดียคือชีวิตของแก้มเลยแก้มสร้างทุกอย่างขึ้นมาแล้ววันหนึ่งมันก็ปึ้งๆเขามาเราตั้งตัวไม่ทันจริงๆอยากให้รู้ว่าหนึ่งคอมเมนต์มันมีผลกับแก้มมากที่ผ่านมาแก้มไม่ได้ไปใช้ชีวิตที่ไหนเลยใช้ชีวิตปกติอยู่กรุงเทพใช้ชีวิตที่ไทยไม่ได้หนีไปนอกประเทศไม่ได้ไปผับไปเที่ยวที่ไหนเลยบางคอมเมนต์บอกเจอที่ผับเราอยู่บ้านเลี้ยงลูกเราไม่รู้เลยว่าคลิปนี้ออกไปจะเป็นยังไงไม่ได้คาดหวังอะไรอีกแล้วขอบคุณทุกคนมากๆที่คิดถึงต่อมาแก้มกี้ก็ได้โพสต์ชี้แจงเพิ่มเติมว่าตอนนี้ตัดสินใจให้โอกาสรูบี้ได้ทำหน้าที่อีกครั้งเพราะอยากให้ลูกมีครอบครัวที่สมบูรณ์ซึ่งอีกฝ่ายก็รับปากและขอโอกาส